สวัสดีครับพบกับผมโดม46ถึงผมจะเป็นตลกนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยสอบตกเรื่องหัวใจนะจ๊ะอ่าฮะแล้ววันนี้นะฮะเราจะพาทุกทุกท่านนะฮะไปชมละครกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันละคดีเออไม่สิต้องเป็นวันนะคดีฮะถ้าเป็นวันละคดีที่สงสัยจะแย่เพราะเดือนหนึ่งมีตั้ง30วันคงเป็น30คดีแล้ววันนี้เรามาเสนอในท้องเรื่องพระอภัยมณีกันนะครับ ฮะแล้ววันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับพบกับฉากแรกพระอภัยมณีประธานโทษฮนะครับเมื่อกี้รำเหรอครับรำสิครับผมนึกว่าเทศกาลผีตาโขน เซลสะหมดเลยตัวเราพระอภัยชะนอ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 เออชะเออเอยมีเมียเป็นยักษ์ชะชะชะเรากลัวยิงหนักชะเอยเอยกลัวยักษ์จะกินชะนอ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 เอยมีลูกหนึ่งคนชะนอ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 เออชะเออเอยชื่อสินสมุดชชาชะตัวเท่าเข็มมุดชะเอยเอยอ คนอะไรตัวเท่าเข็มหมุดนะฮะคือที่แรกเกิดมาตัวเท่าเข็มหมุดอ่แต่เดี๋ยวนี้ตัวโตเท่าปัญจันแล้วอจะขัดจะร้องเออเมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับมีลูกหนึ่งคนมีลูกหนึ่งคนชะนอละนอละนอนอชะเออเอ้ยชื่อสินสมุดชะ ชาชาตัวเท่าเข็มหมุดชาเอออเอยน่ารักเสียจริงชาหนอแล้วหนอหนอหนอเอ้ยอยู่ในรรมนี้ชาหนอแล้วหนอหนอหนอเอยชาเอออเอยมานานหลายปีชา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 เราอยากจะหนีชาเอออยก็หนีอุ้ยชาจนหน้าเฉล้วเนี่ยขอโทษนะกำลังมันตัวเราเนี่ยพระอภัยแต่เนรไม่ให้อภัย ทำไมฮะไปขโมยไข่ตุ้มเนน oh. อยู่กับนางยักษ์มาหลายปี uh. มีลูกหนึ่งคน uh. นางยักษ์ก็จับมาขังไว้วันนี้เราจะหนีนางยักษ์ uh. เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะสิงสมุสิงสมุรลูกพ่อ ถึงลูกก็เซนั่งก่อนนั่งก่อนลูกโอ้ยสิงสมุดลูกเราลูกรู้จักคุณลุงเขาเซมลูกน่ารักถ้าทางลูกคุณจะเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วเนี่ยรู้ได้ไงว่าลูกผมก้าวร้าวเอ้าก็ก้าวที่ไหนร้าวที่นั่นเฮ้ยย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 ยไปยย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  อืมลูกผมโอ้โหน่ารักน่ารักครับเนื้อเต็มมือดิฉังเลยอะไรลูกเก็บรถให้หนูหน่อยหนูไปเก็บเองสิพ่อไปเก็บให้หนูอ่ะก็หนูดันไปอ่ะพ่อไปเก็บให้ดี๋ยวพ่อเก็บให้ขอบคุณคร่ะทำไมเลี้ยงลูกตามใจอย่างี้ล่ะลูกผมลูกคนเดียวว่ะ อยู่ด้วยกันโอ้ยลูกคนเดียวเรถไปอีกแล้วหนูก็ไปเก็บมาเชฟไปเก็บให้หนูหนูไปเก็บมาเบาๆเอาลูกอ่ะนี่แม่พูดนึกขึ้นได้เราจะหนีผีเสื้อสมุทรเสื้อผ้าเสื้อผ่อนยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวเราฝากลูกเราแป๊บหนึ่งเราจะไปเก็บเสื้อผ้า๋อจะฝากลูก

เก็บให้หนูอ่ะาหนักเก็บให้แด้ไปเก็บมาเฟียอ้าวสินสมุดพร้อมหรือยังลูกพ่อเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเ็วเออเป็นไงทิศลูกผมเลี้ยงยากไหมเลี้ยงง่ายมากเลยฮะไม่ดื้อไม่สนเลยฮะ เนี่ยแหละลูกผมจะอะไรหนูก็เก็บแล้หนูหน่อยอ่ะหนูก็ไปเก็บสิพ่อเก็บอให้อ่ะหนูก็ไปเก็บพ่อเก็บให้พ่อเก็บให้พ่อเก็บให้กูอะไรล่ะลูกไปอยากไปกลัวเลยไปดีกว่าเรารีบไปเหอะเดี๋ยวแม่เจ้าหมาเราหนีไม่ทันไปลูกลุกลุก ไปอะไรอถ้าพ่ออมลูกพ่อไม่หักสองท่อนเลยอไม่เอาหนูจะให้พ่ออมมาเดินไปด้วยกันหนูจะให้พ่ออมหนจะให้พ่ออมไปลุกลุกลุกปัปัปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลืมไปแม่เจ้าเอาหินปิดปากค่ำไว้พ่อเป็นมนุษย์ไม่สามารถยกหินออกได้หนูเป็นลูกยักษ์หนูมีแรงอะนะ มาช่วยยกขวาน่าช่วยอะไรอะเอ้าหนูจะทำอะไรล่ะลูกด่าหัวพ่อทิ้มหินไปกว่าหินจะแตกหัวพ่อไปแหลกหมดเลยลูกอะไรเราไม่พ่อลืมไปหลังถ้ำมีทางออกไปเราไปออกหลังถ้ำกันพ่ออะไรอุ้มอีกั่เดินไปด้วยกันพ่ออุ้มหนูอีกนี เดินไปด้วยกันไม่เอาหนูอยัยพ่ออุ้ม,มอีกอ่ะเฮ้ยถ้าเหมือนจะกลัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเรามาตามลูกก่อนอ่าฮะฉากต่อไปครับพบกับผีเสื้อสมุทรตัวฉันนีคือผีเสื้อสมุทรคนที่รักตนคือพระอภาาัยตั้งแต่มีความรักเข้ามาได้ ไปไโดยฉับไว้โดยเฉพาอทีเน่ตัวฉันเองนีนามว่าบัตเตอร์ฟลยเพนซิลอะไรอะบัตเตอร์ฟลยเพนซิลผีเสื้อดินสอเขาไม่ได้ผีเสื้อสมุดโอ้ถ้าผีเสื้อสมุดก็ต้องเป็นบัตเต <N> <book> อร์ฟลยโน้ตบุ๊กทำไมเสียงใหญ่จังอะเป็นผู้หญิงเสียงเบส โอ้แล้วไปไหนมาเนี่ยไปสยามพารากอนอ๋อไปเที่ยวไปขโมยของลอนเล่นว่าก็ว่าเถอะฉันน่ะชอบมากเลยนะเครื่องชั่งน้ำหนักที่สยามพารากอนมันพูดได้พูดยังไงอ่ะฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นปุ๊บหยอดเหรียนปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่าคุณหนัก45กิโลกรัมโอ้โหไฮโซมากเลยพูดได้ด้วยฉันตัดสินใจขึ้นบ้างขึ้นปุ๊บหยาดเหรียนปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทำไมไม่ขึ้นทีละคนล่ะคะ,อะโอ้แล้วเครื่องไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทั้ทุบทิ้งไปแล้วโอ้โ,อโอหโหดไร้อะล้วซื้ออะไรมาบ้างเนี่ยซื้อมาหมดเลยเสื้อเกางเก่งรองเท้ากระเป๋าของกินโอ้โหเยอะแยะเลยซื้อมาให้ใครแล้วน่ะพี่อภัยกับสินสมุทรพี่อภัยกับศินป์เขาจะรู้ไหมเนี่ยะป้องอีกทางเออลืมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้วอะว่าไงนะอ๋อผมกำลังบ่นอยู่ว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้วะ ดีไปแล้วไม่ฉันต้องไปตามเขากลับมาจะตามหาไม่ว่าเธออยู่ไหนจะตามไปให้ได้เธอขึ้นมา ปีเสื้อปะมุดก็ออกไปตามหาพระรามมณีเรามาดูเอาซิว่าเขาจะตามหาเจอหรือเปล่าหาไม่ทันแล้วไปเร็วลูกเร็วเร็วแม่เจ้าจะมาแล้วลูกเร็วเด้อว้าพักกันหมดเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอะไรแล้วลูกเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลูกไปเถอะยุดแม่เจ้ามาเทียวไทยไปไหนไปไหนเนี่ยพ่อขึ้นบนเกาะลูกไปไปไป เสียไทยสินสมุทรเจ้ากลับไปเถอะเฮ้อเฮะอเฮะอ ừ, เสียงอะไรฮะเสียงแอคโคครับฮอ,อยู่บนเกาะเสียงมันก้องอ๋อเจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอเหอเ้อ,อ,อ,อแต่ข้ารักพี่พี่ต้องขับไปกับข้าด้วยเฮ้ยอะย เมื่อไหร่จะเคียงกันเสร็จสักทีอาฮีไอ้บยุ่งอะไรกับของผมแล้วาเป็นหนังยักษ์บาเราจะทำยังไงดีเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านในหนังสือมาเออมันต้องเอาปีเป่าให้ตายมีปีเป่าให้ตายมีปีเป่าออยู่นีฮะนี่มันคลุยภาคนี้เขาใช้คุยออเออีเป่าตาย ไทยแลนด์แดนดินไทยเราเก็บการ้นเก่าเราเป็นแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนมาวพี่น้องอะไรนกุนเขาเป่าให้ตายไม่ได้เป่าให้เต้นคาเป่าไม่เป็นโอ้มีปีไหมเนี่ยปีปีอยู่นี่แล้วทำไมไม่เป่าวะเป่าไม่เป็นอ้าวหนูเป่าเป็นหนูเป่าเป็น ปีนี้เป่าไงลูกปิดให้หมดทุกรูปิดทุกรูแล้วรูหนีเรือไว้ทำไมเอาให้แอบดูเป่าให้แม่เจ้าตายเต้เอ็นมาเถอะไอแอมโซลีจะกระตีหัวใจลูกติดตหมดยังไงยังไงข้าก็จะรักพี่ ความสนุกไม่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพวกเราทีมงานส<ๆ>ี่ทราบพาเพลินขอขอบคุณครับทีที่สาม